วันนี้จะมาทำสุกี้แห้งกัน เราใช้เนื้อไก่กับเนื้อปลาแซลมอน ผัดจนสุกแล้วก็ใส่ผักลงไป ผักที่ใช้ก็จะมีแครอท ผักกาดขาว ผักขึ้นฉ่าย เอามาผัดให้ผักสลด จากนั้นก็ต่อยไข่ลงไป 3 ฟอง ยีไข่ให้แหลก แล้วก็เอาหมกไว้ก่อน เราเอาวุ้นเส้นที่แช่น้ำตัดเป็นท่อนไว้ใส่ลงไป แล้วก็คลุกให้เข้ากัน พอดีมีกุ้งอยู่ 4 ตัว ใส่กุ้งลงไปด้วย จากนั้นราดด้วยน้ำสุกี้รสเด็ดของเราลงไปประมาณ 3-4 ช้อน แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน ง่ายๆไม่ต้องปรุงเพิ่ม ถ้าใครชอบรสจัดก็ราดน้ำสุกี้เพิ่มลงไปได้อีก